ตู้นี้ นะครับ แล้วเขาก็ขยายขึ้นมาเป็น ตู้แบบนี้ โดยใช้เปลี่ยนแต่ก่อนเขาจะเป็นลมครับ ตอนนี้เขามาเป็นน้ำแทน เนี่ยเหมือนพ่นสโมกเหมือนพ่นอะไรอ่ะ มันก็เกาะเลยอ่ะ ว้าว เอาแล้วคีบออกไปแล้วมันก็ไม่ร่วงเนาะ โอ้โหดูฮะยังพลาสติกครับ เมื่อกี้เป็นเหล็กอยู่เลย Moto Story สนับสนุนโดย สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมนะครับกำลังจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมการพ่นทรายแล้วก็การทำสีแบบ powder coat ในแบบฉบับของ นี่ครับ DIY แบบเป็นโรงงานแบบทำแบบ DIY ครับเพื่อนๆมาดูครับ โอ้ใส่กิ้งเลยครับเพื่อนๆพอยิงทรายมานะ นี่ครับ โอ้โห ใส่ปิ๊ง จากสีเดิมไม่ใช่แบบนี้เลย นี่ใช้งานได้เหมือนกันครับ โอ้โห เหมือนใหม่เลยอะ ถ้ามานั่งขัดอยู่แล้วก็ คงเป็นวันนะ เมื่อครู่ประมาณ10 นาทีได้ นี่ครับเพื่อนๆ หลักการก็คล้ายๆกับนี่ฮะตู้นี้ นะครับ แล้วเขาก็ขยายขึ้นมาเป็น ตู้แบบนี้ โดยใช้เปลี่ยนแต่ก่อนเขาจะเป็นลมครับ ตอนนี้เขามาเป็นน้ำแทน แบบ DIY ฮะ นี่มีคนช่วยมีผู้ช่วยอยู่ ผมเข้าไปใกล้มากกว่านี้ไม่ได้นะ เพราะว่าทรายตรงนี้ครับกระเด็นแบบ เข้ามาที่กล้องเลยฮะ แรงมากครับนี่ฮะดูช่างเขาต้องใส่แบบว่าใส่ชุดป้องกันขนาดนี้เลยครับเพราะมันแรงจริงครับทรายกระเด็นกระดอนเต็มไปหมดเลยครับ เพราะตอนนี้เขาใช้แบบผสมน้ำนี่กำลังฉีดวงล้อให้เราอยู่ฮะ นี่ผู้ช่วยครับผู้ช่วย โอ้โห เนี่ยจะดูดทรายเห็นไหมครับ ดูดทรายวิ่งเข้าไปผสมกับน้ำ ที่เครื่องปั๊มลมครับเขาทำแบบหัวแบบ DIY มานะฮะเขาจะวิ่งไปพร้อมน้ำที่โดนปั๊มมาเนี่ย จากเครื่องเนี่ย วิ่งไปครับแหม DIY สุดยอดมาก เขาใส่กิ้งเลย ใสเลย เดี๋ยวเรามาดูครับ เดี๋ยวรอให้เขาพักก่อนเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้ครับว่าเป็นยังไง นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่คือที่ยิงแล้วเนี่ยฮะจุดนี้ ว้าวนี่ฮะที่ยิงแล้วส่วนตรงนี้ที่เห็นอย่างใสๆคือยังไม่ยิงนี่จะเรียบๆครับพอรูปมาตรงนี้คือจะขรุขระแล้ว นี่ใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะฮะกี่นาทีนะครับ
ประมาณ20 นาทีครับ
ประมาณ20นาทีต่อวงเหรอ
ไอ ต่อครึ่งนึงครับ
นี่ฮะนี่คือยังไม่ยิงนะจะเป็นแบบเรียบๆนะฮะพอถึงปุ๊บมาถึงตรงนี้ก็จะเริ่มนี่ฮะเขาให้ดูความต่าง เขาจะให้ดูความต่างว่าเป็นยังไงนี่ครับ นี่จะเห็นเลยว่าด้าน ทรายเบอร์ที่ต้องใช้
ผมใช้ทรายก่อสร้างครับ
หยาบหรือละเอียด เป็นทรายก่อสร้างธรรมดามีเบอร์มีอะไรไหมหยาบหรือละเอียด
ครับผมเบอร์ มีเป็นทรายหยาบทรายละเอียดครับ
เป็นทรายละเอียดที่ยิงออกไปอ๋อ
ครับผม
โอเคครับหลังจากเตรียมพื้นผิวที่ยิงทรายมาเมื่อครู่ต้องทำไงต่อฮะ
ก็ต้องไล่ความชื้นก่อนครับ
ไล่ความชื้นโดย
เอาไปใส่ในตู้ครับตู้อบ
อ๋อไหนตู้อบคือเป็นแบบไหนครับไหนพาไปดูตู้อบหน่อยครับ นี่คือตู้อบ
ครับผม
อ๋อโหนี่คือทำเองหมดเลยเหรอ
ครับผม
เป็น DIY เลย
ครับ
โอ้โหแล้วความชื้นมันจะออกมาได้ยังไงอยู่ในตู้ครับมันจะเป็นยังไง
อ๋อใช้แก๊สครับเป็นหัวเตาอินฟราเรด
ไหนฮะ ไหนฮะเป็นแก๊สอ๋อนี่เป็นเตาแก๊สนะครับแล้วก็จะเปิดยังไงฮะเปิดตรงนี้จะเป็น
ครับผม เป็นหัวเตาอินฟราเรดครับ
นี่ครับอยู่ข้างในครับอ๋อเป็นอินฟราเรดด้วย
ครับก็ เปิดแก๊สแล้วก็
โอ้โหจะเปิดเลยเหรอ <laughs> ผมกลัว <laughs> โอ้โหได้ยินเสียงไหมครับ จี๊ดเลยฮะก็คือจะเป็น อุ้ย ไฟแลบอุ้ยเกือบไปแล้ว <laughs> ถอยก่อน <laughs> โอเค
ครับแล้วก็ตั้งเวลาตามที่เราจะกำหนดไว้ครับ แล้วก็ ไล่ความชื้นประมาณ5
อันนี้ผมลองฝากไก่สักตัวได้ไหมครับผม
ได้ครับ
อ๋อไก่ก็ได้ด้วยเหรอ
ได้
อ้าวผมพูดเล่นนะเนี่ย
ถ้าไม่เหม็นนะ
<laughs> เหรอ นี่ฮะบรึบ โอ้ยผมได้ยินเสียงพรึบแล้วฮะ
ครับผม
มันมีอะไรบ้างฮะ
ช่วยอุณหภูมิ ก็
นี่คือทำเองหมดเลยเหรอ
อันนี้อุณหภูมิปกติครับข้างบนตัวข้างล่างที่ตั้งไว้180 องศา
อ๋อ 180องศาข้างบนเป็นอุณหภูมิภายนอกอุ้ย
ครับ
ผมก็ นี่ฮะอุณหภูมิภายนอกข้างบน
ตัวแดงเป็นอุณหภูมิภายนอก
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตั้งเวลาครับ
ไหนฮะตัวนี้เหรอเป็น timer ใช่ไหม
เอาไว้ตั้งเวลา
ตัวนี้ฮะตั้งเวลา ว้าวเท่มาก นี่งบประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหมครับ <laughs> กี่
30,000 ปลายๆครับ
ประมาณ 30,000 ชุดไหนแพงสุดอะ
ชุดไหนแพงสุดเหรอครับ
ครับเฉพาะชุดตู้นะ
ตัวนี้ ทั้งชุดตัวนี้แพงสุด
อ๋อตัวนี้ คืออะไรฮะตัวนี้
ตัวนี้คือปืนพ่นสีครับ
ปืนพ่นสี
ครับ
มันมีอะไรบ้างอะมีส่วนอะไรบ้างตัวนี้เขาเรียกอะไรฮะ
ไอ หัวต่อลมครับ
หัวต่อลมเข้ามานี่ปุ๊บแล้วตรงนี้คือ
กรองน้ำครับ
กรองน้ำมีไว้ทำไมฮะ
ครับ ไว้กรองน้ำจากทางลมครับ
ที่ ก็คือมันจะต้องแบบไม่ให้มีลมเข้ามาเลยไม่ให้มีอากาศ
ไม่มีละอองน้ำเข้าไปจับที่สีได้ครับ
ละอองน้ำ อ๋อ
เพราะว่ามันจะเกิดปัญหามันเกิดเป็นฟองอากาศขึ้นมา
ตัวนี้แพงไหมไอ้ตัวเนี้ยชิ้นเนี้ยเฉพาะชิ้นเนี้ย หรือว่ามัน
นี่สั่งใน Lazada ครับ
อ๋อก็คือใส่ได้ปกติ
ครับผม
ใช้ได้ปกติอ๋อแล้วมีอะไรฮะปืน
ครับ ครับปืนนี้มาเป็นชุดนะครับ
จะเป็นชุดแบบนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ 8,000
8,000 เฉพาะปืนนี่นะโอ้แล้วตัวนี้คืออะไรนี่ส่วนนี้มันเขาเรียกว่าอะไรฮะ
ครับผม ตัวนี้ปลายปืนครับ
เป็นปลายปืน
สีจะออกมาตรงนี้ครับ
สีจะออกมาตรงนี้ปรับได้ไหม
ไอ้ปรับข้างล่าง
<laughs> แล้วก็บอกผมอีกแล้วโอเคเอ้ยมันเป็นฝุ่นๆนะเพราะอะไรอ่ะ
ครับผม มันเป็นสีครับตัวนี้เลยครับสี
นี่เหรอสี
ครับผม
ฮะอ๋อ powder coat ก็มาจากคำว่า
ฝุ่น
ฝุ่นเนี่ยเหรอเอาแล้วมันจะไปติดเป็นฝุ่นแล้วมันจะอยู่ยังไงอะ
ครับ เดี๋ยว
ใช้ความร้อนเหรอ
คอยดูครับ
อ๋อเดี๋ยวคอยดูนะฮะแล้วตัวนี้คือ
เป็นกระป๋องใส่สีครับ
ใส่สีคือสีตรงนี้นะครับแล้วสีก็จะลงมา
ครับ ครับ ครับผม
นี่ฮะอ๋อ
จะเป็นกระป๋องใส่สี
กระบอกใส่สีแล้วก็ใส่สีตรงนี้เข้าไปเป็นฝุ่นๆนะเนาะ
ครับ ครับ
สีแพงไหมสีตัวนี้มันประมาณยังไงเขาคิดยังไงอะเป็นลิตรหรือว่า
คิดเป็นกิโลครับ
เป็นกิโลซื้อมาเป็นกิโลสีไม่มีหลายประเภทไหม
ครับ เดี๋ยว มีครับมีหลายประเภทมีภายนอกแล้วก็ภายในแล้วก็ทนความร้อน
โอ้ทนความร้อนก็มีด้วย
มีครับ
ว้าวทนความร้อนนี่คือแบบพวกพ่นท่อไอเสียพ่นท่ออะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ แล้วตัวสีมันจะต่างกันไหมหรือว่าเหมือนกันเป็นผงเหมือนกัน
เป็นผงเหมือนกันหมดครับ
แต่ว่าเราแยกภายนอกไม่ได้ใช่ไหม
ครับต้องแยกมาจากบริษัทเลยเขาจะไอ้นั่นมาเลยแนะนำมาเลยครับ
อ๋อ อ๋อ ครับก็คือใส่เข้าไปปั๊บ
ครับ
ปุ๊บใส่ลมเข้าไปก็พ่นอย่างเดียวเลย
แล้วก็ ต่อ ครับ
เอาแล้วมันจะเกาะชิ้นสีได้ยังไงเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นผงเงี้ยครับมันจะไปเกาะกับตัวชิ้นสีเลย
ความลับของมัน
ความลับของมันคือ
ตัวคีบครับ
เอานี้ไปหนีบ
ครับ
หนีบปุ๊บติดเลยเหรออ๋อ
เป็นไฟฟ้าสถิตเป็นไฟฟ้าสถิต
ผมนึกว่าหนีบปุ๊บติดเลย
ไม่ใช่ครับ
มันก็คือจะเป็นไฟฟ้าเราจะปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไป
ครับเป็นไฟฟ้า เป็นไฟฟ้าสถิตครับ
อ๋อทำยังไงอ่ะมันจะมีเครื่องเหรอ
ก็คือ มันอยู่ในตัวนี้อยู่แล้วครับคือว่าเอาไปหนีบปุ๊บ
หนีบ
เพราะว่าไอ้ในตู้อ่ะผมจะลงกาวไว้เพราะว่ามันมีกระแสไฟไหลผ่านอยู่ในตู้
กาวที่ติดสินติดของติดอะไรอะใช่ไหม
ครับผม
อ้าวครับผมด้วย <laughs> ไม่ใช่กาว <laughs> คนละกาวกัน <laughs> โอเค นี่ครับแวบ ภาพ พัมพัมภาพเป็นไงฮะ ร้อนฮะ <laughs> โอ้ยเข้าไปไม่ได้
ร้อนครับร้อนมากครับ
ร้อนครับผม นี่ร้อนมากครับ100 กว่าเกือบ200 องศา โอ้โหแล้วเราพ่นเป็นอันนี้เสร็จแล้วเราทำไงต่อเข้าไปอบอีกรอบนึง
ครับผมอบอีกรอบนึง
อบอีกกี่องศาครับ
อบประมาณ180องศาไอ
ก็เท่ากับอันนี้แหละ
ครับ180องศาเท่ากันแล้วก็
อ๋อเท่ากัน
เพิ่มเวลาเข้าไป
อ๋อแต่จะเพิ่มเวลาเข้าไปอีกจาก5
ครับ
นาทีก็จะเพิ่มกว่านั้น
เป็น12นาทีถึง15นาที
12 ถึง 15อยู่ที่ชิ้นงานหรือว่ายังไงฮะอ๋อ
ครับ อยู่ที่สีด้วยครับ
อยู่ที่สี
สีภายนอกหรือว่าสีภายใน
อ๋อสีภายนอกสีภายในสีความร้อนแล้วอะไรใช้เวลานานที่สุดครับ
ก็จะเป็นสีไอ ภายนอกครับใช้200 องศาที่ 15 นาที
อ๋อสีภายนอกจะนานที่สุดนี่ฮะเดี๋ยวต้องรอให้มันเย็นพอรอเย็นเสร็จแล้วยังไงต่อนะครับต่อไป
ก็ มาปิดเทปครับ
อ๋อมากั้นคราวนี้ก็จะเริ่มกั้นเริ่มอะไรนะฮะอันนี้เป็นเทปพิเศษหรือว่าเทปปกติ
ครับมากั้น เทปพิเศษครับที่ทนความร้อนครับ
อ๋อตัวนี้เป็นเทปที่ต้องทนความร้อนด้วย
ครับผม
ม้วนเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ประมาณ60 บาท
อ๋อประมาณ60 บาทแต่ว่าต้องเป็นเทปพิเศษคือทนความร้อนมันต่างยังไงขอดูหน่อยมันจะเป็นเหลืองๆเหรอ จับดูมันก็อ๋อผมรู้แล้วฮะ มันเหนียวครับผมแค่นี้แหละฮะ <laughs> ติดเทปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
คือติดเฉพาะจุดที่เป็น เขาเรียกอะไรต้องเอาลูกปืนใส่
ครับ
สีนี่ค่อนข้างอันตรายเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องใส่หน้ากากเลยนะฮะ อันนี้ถ้าแกะแล้วอยู่ได้นานไหมหรือว่าปกติห้ามเอาความชื้นเข้าเลยถูกไหมฮะไอตัวผงเนี่ยครับ
มันมีหมดอายุด้วยครับ
มีหมดอายุด้วย
ครับ
อ๋อมีหมดอายุด้วยเหมือนกัน
สีตัวนึงมันอยู่ได้ประมาณ2 ปี การที่ว่ามันจะจับผิวอ่ะมันจะหายไป
อ๋อโอ้โหแสดงว่าในตัวผงมันเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ อ๋อคีบที่ลวดได้เลย อ๋อแล้วก็พ่นครับผม เฮ้ย เอามาเป็นแค่นั้นนะ เฮ้ย แล้วก็เกาะอย่างนั้นนะเฮ้ยเจ๋งว่ะเพิ่งเห็น นี่ฮะแทบไม่แบบ เหมือนเป็นสโมกอะ เหมือนเป็นสโมกอะเออสีสวยจัง นี่มันเกาะเลยอะ เสร็จแล้วเหรอ เรียบร้อยแค่อบว้าว ผมเข้าไปได้ยังฮะ อ๋อเข้าไปได้แล้วฮะขอดูใกล้ๆนิดนึงครับ เอาแล้วคีบออกไปแล้วมันก็ไม่ร่วงเนาะ
ไม่ครับไม่
โอ้โหดูฮะยังกับพลาสติกครับเมื่อกี้เป็นเหล็กอยู่เลย เฮ้ยมันเกาะ สวยงาม แล้วมันไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ครับ
เออ เฮ้ยยังกับพลาสติก แล้วสีสวยด้วยครับแหม ดูครับใกล้ๆ
ออกมา
เออดีอ่ะมันก็ไม่เยิ้มด้วย ดูฮะดูใกล้ๆเลยครับ เหมือนแบบฝุ่นๆหน่อยผงๆเกาะๆอยู่มันเกาะได้ไงวะ งงๆฮะตอนนี้ยังไงนะครับหมายถึงว่าพ่นเสร็จแล้วต้องรีบ
พ่นเสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้อบครับ
ต้องเอาเข้าตู้อบเลยในทันทีเลยหรือเปล่าฮะ
ครับผมกลัวความชื้นจะเข้าไป
อ๋อโทษทีครับผมก็ไม่ทราบครับผม นี่คือต้องรีบทำภายใน15 นาที คือพ่นเสร็จปุ๊บความชื้นมันจะมาเกาะต้องรีบแบบอบ บึบ นี่คือการจะเปิดเตาอบแล้วนะครับ ว้าว เหมือนเลยฮะเหมือนอะไรครับ เหมือนไก่ฮะ โอเค โอ้ย นี่ยังไงนะจากฝุ่นเมื่อครู่
ครับ
มันกลายเป็นอะไรอะทำไมมันเลื่อมแล้วอะนี่แอบไปตอนผมเผลอหรือเปล่าเนี่ย แอบไปพ่นแลกเกอร์ตอนผมเผลอป่ะเนี่ย
ไปร้านมา ไปร้านทำสีมา
ฮะ แอบวิ่งไปร้านทำสีมาตอนผมเผลอเปล่าเฮ้ยทำไมมันหายไปเลยมันกลายเป็นจากฝุ่นมันกลายเป็น น้ำเฉยเลย มันเป็นเพราะอะไรฮะมันเป็นเพราะความร้อนถูกไหมครับ
ครับเป็นเพราะความร้อนครับ
อ๋อ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้ง นี่ครับมีทั้งวงล้อนะครับล้อหน้า อันนี้เป็นสีอะไรนะเขาเรียกสีอะไรนะสี
สีดำเงาครับ
ดำเงา ดำเงาครับแล้วก็นี้ก็เป็นดำเงาเหมือนกัน
ครับผม
นะครับดำเงานะฮะแล้วตัวนี้เป็นสีน้ำเงินที่เข้ากับ ยามาฮ่าไหนขอดูหน่อยนี่ มันเป็นยังไงนะทำไมนะถ้าเกิดว่ามันมีปัญหารับประกัน
ครับรับประกันตลอดชีวิต
โอ้ย เรามีคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วช่างทรายใช่ไหมเราให้เขาพูดนะฮะเพราะเราจะเป็นหลักฐานได้นะครับผม
ผมรับประกันให้ครับ
โอ้โหสุดยอดอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนผมก็ลืมถามถ่ายมาตั้งนานแล้วแนะนำตัวเองหน่อยฮะชื่ออะไรนะครับ
ช่างวิมครับ
ช่าง
ช่างวิมครับ
วออิมอวิม
ครับผมนาวินพาวเดอร์โค้ท
โอเค นี่ โอ้ อันนี้เป็นดำด้านไหนขอดูดำด้านหน่อย
ดำได้มีทรายครับ
นี่ฮะเป็นเม็ดทรายนะครับ สวยงาม
คือไม่ต้องยิงทราย
อ๋อนี่ฮะ
มันจะขึ้นเลย
เฮ้ยสวยอะ สวยสวย อันนี้ช่างทรายแนะนำว่าให้เป็นสีเงาเพราะว่าอะไรนะมันจะทำความสะอาดง่ายถูกไหม
ใช่ครับ
อ๋อฮะ
มันจะใหม่สดตลอด
อ๋อโอเคถ้าเป็นแบบอย่างนี้ถ้าเราไปทำแบบอย่างนี้มันก็จะล้างยากหน่อยถ้าเกิดแบบไปลุยโคลนเจอโคลนเจออะไรเนาะ
โคลนล้างยากเช็ดยาก
ใช่ใช่ใช่โอ้ จำเลยครับ ง่ายมากอ่ะ
ง่ายมาก
เพราะว่าเหมือนแบบไม่เพราะเกิดเราทำสีโดยทั่วไปมันก็ต้องรออากาศ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือแบบเนี่ยครับเพื่อนๆมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เลย
ฝนตกก็ทำได้ครับ
ฝนตกก็ทำได้แล้วก็ไม่ต้องมาพ่นเคลือบเงา
ครับผม
เลือกแลกเกอร์แบบเปลี่ยนกาเปลี่ยนอะไรล้างกันอีก
ครับผม
คืนนี้มันก็สะดวกมากเลยนะ